สวัสดีค่ะ K Life on Air กลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่สอนเสร็จแล้ววันนี้แขกก็ได้ฤกษ์ยามแล้วนะคะ เราก็ออกมาเจอกันในวันนี้นั่นเองนะคะ กลับมาพร้อมกับหัวข้อที่น้องๆนะคะได้ถามทิ้งไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนั่นเองนั่นก็คือเทคนิคการเรียนภาษาญี่ปุ่นของแขก ไม่มั่นใจว่าจะช่วยได้ไหม แต่ก็จะเล่าเทคนิคของแขกให้ฟังก็แล้วกันเนาะว่าเรียนกันยังไงนะคะ แขกก็ขอเป็นตัวแทนหมู่บ้านนะของคนที่ไม่ได้มีความชอบ ไม่ได้มีความรักในเขาเรียกอะไรดีอนิเมะ มังงะอะไรเงี้ยหรือว่าละครหรือว่าบอยแบนด์ใดๆ ก็คือไม่ได้มีความสนใจสิ่งนี้เกี่ยวกับญี่ปุ่นเลยนะคะ ก็คือไม่ได้มีแรงบันดาลใจตั้งแต่แรกนั่นเองเนาะแต่แขกเป็นคนหนึ่งที่รู้ว่าตัวเองไม่ชอบอะไร นั่นก็คือแขกจะหนีจากคณิตศาสตร์นั่นเองนะคะ และในช่วงชีวิตหนึ่งของแขกตอนนั้นเนี่ยก็คือในโรงเรียนมีแค่ศิลป์ภาษาญี่ปุ่นเท่านั้นนะคะ แขกก็เลย <laughs> ต้องอยู่กับคนนี้นะคะ ต้องอยู่กับภาษาญี่ปุ่นนั่นเองค่ะแต่ถ้าเกิดว่าถามแขกอีกครั้งในตอนนี้นะว่าแขกจะเปลี่ยนไหมถ้าเกิดว่าแขกก็ลองถามตัวเองนะว่าในวันนั้นเนี่ยถ้ามันมีศิลป์เยอรมันศิลป์ฝรั่งเศสหรือว่าศิลป์อื่นๆนะคะแขกยังจะเลือกศิลป์อื่นๆนั้นไหมแขกก็คงจะเลือกเป็นญี่ปุ่นเนี่ยแหละค่ะโอเคเลิกเมามอยนะคะแล้วก็เข้าสู่เทคนิคที่แขกจะแชร์ให้กับน้องๆฟังกันเลยรอสักครู่หยิบโพยก่อนไปข้อที่1กันเลยค่ะ ข้อที่1นั่นก็คือตือดึงนะคะ <laughs> การใช้หนังสือเรียนนั่นเอง นี่แน่น้องๆก็คิดกำลังคิดอยู่ใช่ไหม ทุกคนเขาก็ใช้หนังสือเรียนกันทั้งนั้นแหละพี่ใช่ น้องพูดมันก็ถูกนะคะแต่ว่าสิ่งที่พี่เนาะอยากจะบอกก็คือเขาเรียกว่าอะไรดีอะการที่เรามีแบบหนังสือที่เราใช้อยู่เป็นหลักๆเนี่ยก็คือเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยจัดการวิธีการเรียบเรียงความคิดในระบบสมองของเราอะนะว่าอย่างเช่นขอยกตัวอย่างก็แล้วกัน เหมือนในตอนที่เราเรียนมัธยมกันอยู่ใช่ไหมมัธยมส่วนใหญ่เขาก็จะใช้อากิโกโตโทโมดาจินะคะก็คือจะเป็นหนังสือเรียนพื้นฐานของคนเรียนภาษาญี่ปุ่นเลยนะคะตั้งแต่อะอิอุเอโอนั่นก็คือเป็นขั้นเป็นตอนมาเนาะมันจะช่วยเรียบเรียงให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะพอเราเข้ามหาวิทยาลัยแบบนี้นะซึ่งบางคนก็เริ่มจากมหาวิทยาลัยเลยก็คือเริ่มจากมินนาโนนิฮงโงซึ่งมันเจ้าตัวนั้นเนี่ยมันก็จะมีอยู่4เล่มใช่ไหมแล้วก็แขกคิดว่าหนังสือตรงนั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะถูกจัดสรรมาได้อย่างดีมากๆนะคะเพราะว่ามันมีขั้นตอนของมันนั่นเองก็คือมันทำให้เราเนี่ยต่อกันไปได้ง่ายขึ้น เนาะ ใดๆก็คือไม่อยากให้เรียนไปแบบที่ไม่รู้จุดหมายก็คือไม่อยากให้มันแบบสเปะสปะ เพราะว่าการที่เราจำไปแบบสเปะสปะเนี่ยมันจะทำให้เราหลงทางไปนะในระหว่างที่เราเรียนอยู่ แต่ก็ถ้าเกิดว่าเรามีหนังสืออะไรที่นอกเหนือจากหนังสือหลักที่เราใช้อยู่ก็สามารถที่จะเอามาแบบควบคู่กันได้ค่ะ ต่อไปนั่นก็คือเรื่องของการ หาแรงบันดาลใจนั่นเองเนาะต่อให้แขกเนี่ย ก็เป็นคนที่ไม่ได้มีความสนใจในวัฒนธรรมหรืออะไรมาตั้งแต่แรกนะคะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับอนิเมะ ไม่สนใจเลยนะคะ แต่พอแขกมาถึงณจุดนั้นนะคะณจุดที่แขกจะต้องเรียนภาษาญี่ปุ่น ยายเด็กคนนั้นมันก็ได้เข้าใจนะว่าตัวเองเนี่ยจะต้องหาเส้นทางของตัวเองให้ได้นะคะเพื่อที่จะเอามาไว้เป็นการหลอกล่อตัวเองนะคะว่า โอเคฉันมีปลายทางของฉันนะคะ ซึ่งแรงบันดาลใจของแขกในตอนนั้นก็คือ เงินเดือน ฟังไม่ผิดเงินเดือนใช่ค่ะก็คือ <laughs> เรื่องของเงินเดือนนั่นเองที่แขกนำเอามาเป็นแรงบันดาลใจของแขกในช่วงที่แขกยังเป็นเด็กอยู่ตอนนั้นน่ะเนาะก็คือเราก็ลองหลับตาแล้วเราก็ไม่ได้เห็นตัวเองว่าจะไปเป็นแพทย์ไปเป็นพยาบาลอะไรอย่างนั้นนะหรือ ไปในเวที่ต้องใช้ คณิตหรือว่าวิทย์อะไรเงี้ยก็คงจะไม่ได้แน่ๆเพราะว่าดูทรงตัวเองแล้วนะคะเราก็ไปหาดูแบบงานที่จะเป็นของเราในอนาคตนะคะว่าอ๋อถ้าเรียนอันนี้แล้วก็จะมีอาชีพประมาณนี้แล้วก็จะได้เงินเดือนเท่านี้ซึ่งก็เป็นเงินเดือนที่เราพึงพอใจและถ้าเกิดว่าลองเปรียบเทียบกับ อื่นๆมันก็ยังเป็นเงินเดือนที่เราพอใจมากๆอยู่แขกก็เลยเอาตัวนั้นมาเป็นแรงบันดาลใจในการเรียนของแขกตอนนั้นนะคะ แต่สำหรับ พี่ๆน้องๆและเพื่อนๆที่มีแรงบันดาลใจมาอยู่ก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นบอยแบนด์เป็นต่งเป็นติ่งอะไรก็จัดการไปเลยเอาที่ชอบนะคะเอาที่แบบทำให้เรารู้ว่า เราเรียนอันเนี้ยเพราะสิ่งเนี้ยเราสนุกกับการเรียนอันเนี้ยเพราะสิ่งเนี้ยเอาเลย เอาเลยนะคะ ต่อไปข้อที่3นั่นก็คือการกำหนดเป้าหมายของตัวเองนั่นเองซึ่งก็แน่นอนว่าการเรียนของเรานั้นเนี่ยพอมันแบบ ไม่มีเป้าหมายอะเนาะจะเป็นเป้าหมายระยะยาวหรือเป็นเป้าหมายระยะสั้นก็ได้นะคะขอให้มีเหมือนกับเพื่อนๆที่หลงทางเข้ามาเจอกันอยู่ในคลิปนี้นี่ก็คือแบบ คนที่สนใจที่จะไปทำงานในประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมคนที่ สนใจในวีซ่าทักษะเฉพาะทางหรือเป็นผู้ฝึกงานด้านเทคนิคนั่นเองเนาะที่เข้ามาดูส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนั้นแขกขอแบบ ตียกตัวอย่างในกลุ่มนี้เรารู้อยู่แล้วว่า เขาก็คือซึ่งเป็นบริษัทผู้ว่าจ้างของเราต้องการ ที่ N ไหน 5 4 3 2 1 หรือยังไงนะคะขั้นตอนที่เราจะต้องแบบว่าทำต่อไปนั้นคืออะไร และเราจะต้องมีความรู้ความสามารถภาษาญี่ปุ่นไปถึงระดับไหน อันนี้ก็คือการกำหนดเป้าหมายของตัวเองนั่นเอง เพื่อที่จะทำให้ความต้องการของเราประสบความสำเร็จนะเนาะเราจะได้ไม่หลงทางไปนะคะ เราจะไม่ได้แบบ ไปตามน้ำไปตามลมอะไรของเรา ถ้าเกิดว่าเราไม่กำหนดเป้าหมายซะเลย มันก็จะทำให้ เราหลงลืมอะไรบางอย่างที่มันเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญ ในอนาคตของเราอะนะคะ ต่อไปนะคะ แขกมั่นใจว่า เทคนิคนี้นะ เป็นเทคนิคที่ดีพอสมควร และคนที่เรียนภาษาส่วนใหญ่นะคะ ก็มีทักษะนี้กันอยู่ นั่นก็คือการพูดคนเดียวนั่นเองนะคะ การที่เราเรียนภาษาญี่ปุ่นมาเนี่ยก็ไม่ต้องไปแบบ น้อยเนื้อต่ำใจว่าฉันไม่มีเพื่อนคนญี่ปุ่น ฉันไม่มีแฟนคนญี่ปุ่น ฉันก็คงจะไม่มีโอกาสพูดภาษาญี่ปุ่นละมั้ง ไม่นะ ไม่นะ อย่าคิดแบบนั้น เพราะว่าที่ผ่านมานะคะ ก่อนที่แขกจะบินไปเรียนที่ญี่ปุ่นหรือว่าไปทำงานที่ญี่ปุ่นเนี่ย แขกพูดคนเดียวมาโดยตลอด นะคะ คุณจงมั่นใจในจินตนาการของคุณเถอะนะคะ คนที่เลือกเรียนภาษาแล้วนั้นนะคะ มีจินตนาการมากนะคะ มี พลังในการมโนสูงนะคะ ประหนึ่งที่แขกกำลังนั่งคุยกับเพื่อนๆในตอนนี้นะคะ เราสามารถที่จะพูดคุยได้เป็นตุเป็นตะนะคะ ก็คือยกตัวอย่างเช่น การพูดคนเดียวนะ ก็คือเอาแบบไวยากรณ์ง่ายๆ ที่แบบตื่นเช้ามาตื่น 8 โมงเช้า อ๋อ เราเรียนเรื่องเวลามาแล้ว เราเรียนกริยาอันนี้มาแล้ว โอเค หลังเวลาจะต้องใช้คำช่วยนี้ ก็แบบ 今日は8時に起きましたนะคะ วันนี้ตื่น 8 โมงเช้า 今からシャワーを浴びに行きますอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือลองใช้ไวยากรณ์ที่เราได้ร่ำเรียนมาแล้วดูนั่นเอง ก็คือจำ pattern ตรงนั้นไว้ให้แม่น พอจำ pattern ได้แล้วก็ลองสลับคำศัพท์ดูเนาะ ลองพูดมันจากปากของเราเองเนี่ยแหละ นะ ต่อไปนะคะก็คือการสร้างสภาพแวดล้อม ให้เราเนี่ยได้เข้าใกล้เข้าชิดกับภาษาญี่ปุ่นมากขึ้น อันนี้นะ ถ้าเกิดว่าคนที่มีตังค์หน่อยอะไรเงี้ย ก็แนะนำให้เรียนที่ญี่ปุ่นนะคะ ไปเรียนในโรงเรียนอะไรประมาณนี้เนาะ แต่สำหรับคนที่ไม่ได้มีตังถุงตังถังขนาดนั้น เราก็ไม่ต้องแบบว่ากังวลใจไปนะคะ เพราะว่า คนที่เขาอยู่ในประเทศไทยมาโดยตลอด เขาก็สามารถที่จะอ่านได้พูดได้เขียนได้แบบไฟแลบอยู่เหมือนกันนะคะ ซึ่ง แขกก็จะบอกไว้เลยว่ามันขึ้นอยู่กับตัวของเราเอง เพราะว่าการที่เราจะพาหรือว่าดึงภาษาที่เราได้ ร่ำเรียนออกมาจากตรงนี้เนี่ยก็คือตัวเราเองเนาะ โอเค ที่จะพูดออกไปนะ ประมาณนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดู YouTube อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าการดูละคร การดูอะไรก็แล้วแต่ให้ชีวิตของเราเนี่ยมันมีความพัวพัน มันมีความเกี่ยวเนื่องกันกับภาษาญี่ปุ่น ซึ่งปัจจุบันนี้มันก็ง่าย เราจะเลือกช่องไหนก็ได้ที่เราชอบ ใช่ไหม ทั้งในไทยเอง แล้วก็ทั้งในญี่ปุ่นเองด้วยนะคะ แล้วก็วิธีการของแขกนั่นก็คือสำหรับคนขี้เกียจแบบแขกนะ แขกก็เลือกที่จะเอาตัวแขกเนี่ยไปวางไว้อยู่ในประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง ซึ่งก็คือการ เลือกไปทำงานในฐานะของผู้ฝึกงานด้านเทคนิคนะในตอนนั้น ซึ่งก็เป้าหมายหลักที่ไปตอนนั้นก็คือต้องการที่จะไปแบบ ทำภาษาญี่ปุ่นของตัวเองให้ดีขึ้น แล้วก็ไปเรียนรู้อะไรบางอย่างที่ตัวเองต้องการ สนองนีดด้วยนะคะ เที่ยวไปในคราวเดียวกันนะคะ สิ่งแวดล้อมมันจะบีบบังคับให้เราได้พูดให้เราได้ทำมันเองนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีสิ่งแวดล้อมมาบีบบังคับเราก็จงแบบว่าบีบบังคับตัวเองหรือว่าทำให้มีสิ่งแวดล้อมเหล่านั้นเกิดขึ้น รอบๆตัวเรานะคะ ซึ่งมันก็สามารถทำได้ โอเค ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการแบบว่ามีเพื่อนเนาะ อันนี้ก็จะทำให้เราแบบ เขาเรียกอะไรอะภาษาญี่ปุ่น ดีขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ เพื่อนในที่นี้ก็คือเพื่อนเป็นคนญี่ปุ่นนั่นเอง ตอนนี้ก็ติดโควิดกันเนาะ แล้วก็แบบว่าใช้แอปพลิเคชันก็ได้นะคะ แต่ก็ต้อง เขาเรียกอะไรดีอะ จะหาเพื่อนหรือหาแฟนก็ได้อะนะในความเป็นจริง แต่เอาแค่เพื่อนก็พอก็แล้วกัน เวลาที่เราเข้าไปในแอปพลิเคชันอาจจะต้องเป็นคนที่จิตแข็งหน่อยนิดนึงนะคะ เพราะว่าในนั้นก็อาจจะมี เฮนไตนะคะ เหล่าลามกนะคะ ก็ <laughs> อาจจะไปเจอกันนะคะ ประสบพบเจอกันในนั้นนะคะ แต่ก็ขอให้จิตแข็งเข้าไว้ แล้วก็แค่กดผ่านหรือว่าเลื่อนผ่านไปนะคะ ก็ พร้อมคุยสำหรับคนที่แบบ เข้าใจ พร้อมคุยกับคนที่เขาอยากที่จะฝึกพร้อมกัน พร้อมคุยกับคนที่แบบเขาต้องการที่จะคุยกับเรา นั่นเองเนาะ ต่อไปก็คือ shadowing shadowing คืออะไรนะคะ shadowing ก็คือ การพูด ออกเสียง หลังจากที่เราได้ยินเสียงนั้นแล้ว เหมือนกับยกตัวอย่างเช่นนะแขกไม่มี partner นะคะ <laughs> เอาเป็นว่าเหมือนกับเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเปิดมารุโกะไว้ โอเค มารุโกะกำลังพูดอยู่ เสร็จเรียบร้อย มารุโกะยังพูดไม่จบนะ แต่ว่าเพื่อนๆได้ยินแล้วว่ามารุโกะพูดว่าโอไฮโอ ก็คือแบบตามเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องรอให้แบบว่ามารุโกะพูดจนจบประโยค ก็คือการฝึก shadowing เนี่ย มันจะทำให้แบบ การคิดหรือว่าการจับคำศัพท์ของหูเราเนี่ย มันดีขึ้นนะคะ ต่อให้เราไม่ เข้าใจคำศัพท์ตรงนั้นก็ไม่เป็นไรนะ ก็คือ ในช่วงแรกนะ ก็คือลองก่อนนะคะ ก็คือได้ยินอะไรแล้วก็พูดออกมา ได้ยินอะไรแล้วก็พูดออกมานะคะ มันคือการฝึกการทำงานร่วมกันระหว่าง หูและกับปากนะในระหว่างที่เราขยับปากและได้ยินในสิ่งที่เขากำลังพูดอยู่นั้น มันก็คือแบบ ทำให้แบบการทำงานของสมองของเรานั้นนะคะ ทำงานได้แบบเร็วขึ้นนะคะ catch ได้เร็วขึ้นนะคะเออประมาณนั้นนั่นเองเนาะอันนี้ก็แนะนำค่ะก็วิธีนี้ก็เป็นวิธีที่แบบคน ที่เรียนภาษาญี่ปุ่นส่วนใหญ่ใช้กัน ก็ไม่ได้ใช้แค่ภาษาญี่ปุ่นอย่างเดียวก็คือ แบบพื้นฐานของคนที่เรียนภาษาญี่ปุ่นก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะช่วยได้มากแค่ไหนเนาะก็หาวิธีที่เหมาะกับตัวเราแหละ เพราะว่าพื้นฐานแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน โอเคนะ แต่สิ่งสำคัญนั้นก็คือ แขกไม่อยากให้น้องๆเนี่ยไปจำกัดตัวเองที่คำว่าเก่งหรือว่าไม่เก่งนะคะ เพราะว่ากรอบเวลาการเรียนรู้ของเราไม่เท่ากันเนาะ เราไม่จำเป็นจะต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเพื่อนที่เรียนในแบบคลาสเดียวกัน อุ้ยทำไมเขาเก่งจังเลย แล้วแบบฉันทำไม ขี้ทูดขนาดนี้ ฉันทำไมทำไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วก็แบบใจฝ่อไป แล้วก็เลิก ล้มเลิกการเรียน ล้มเลิกการทำอะไรของตัวเอง เพราะว่า แบบ ตัวเองก็คงจะไม่แบบมาทางนี้ละมั้งนะคะ ซึ่งอันนั้นก็ไม่ใช่เรื่องดีนะคะ เพราะว่าการแบบ เรียนภาษาเนี่ยมันก็เพื่อการติดต่อสื่อสารนะคะ ก็คือมันไม่มีที่หนึ่งที่สองเนี่ย คือการที่เราพูดแล้วเราเข้าใจกันน่ะ มันก็คือจบ ภาษาที่เราใช้มันสุภาพ ภาษาที่เราใช้เนี่ยมันก็อยู่ในประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าเราอยากให้เราแบบ perfect ขึ้นเรื่อยๆ เราก็แค่แบบเรียนเพิ่มแล้วก็ฝึกเพิ่มเพื่อที่จะขยาย ทักษะในการสนทนาของเราเท่านั้นเองนะคะ โอเค ประมาณนี้เป็นต้นทุกคนทำได้ เพราะว่ามันคือทักษะ ทักษะ เท่ากับสิ่งที่เราฝึกฝนได้ เข้าใจไหม ต่อให้เราจะ ทำได้ไม่เก๋กู๊ดในช่วงแรก แต่ถ้าเกิดว่าเราทำมันไปเรื่อยๆ มันทำได้แน่นอน จบไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ สู้ๆนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แขกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ